ไปดูบรรยากาศคลายลงมาหน่อยฮะที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นฮะคุณผู้ชมครับเขาเปิด ให้จับปลาเพราะเนื่องจากว่าปิดประตูเขื่อนคุณผู้ชมปลาชะดงปลาชะโดปลากดคังนะ
อืม
คนเขานิยมไปได้ตัวใหญ่ๆกันนะครับนี่เป็นบรรยากาศแหละฮะคนที่เขาสนใจในเรื่องของการตกปลาจับปลากันนะครับ ไปที่หน้าประตูระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับที่เห็นเป็นสีสันสีสันอยู่ไกลๆนู่นคนทั้งนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ ไปกันทำไมฮะเป็นพันครับเอาอุปกรณ์
เขาเรียกว่าพรานเอ่อเรียกว่าพรานปลา
อ่า
อ่
อืม
อุปกรณ์หาปลาไปนี่เขาเรียกว่าอะไร
า หวานแห
หว่านแห
หว่านแห
ครับ
มีอะไรบ้างจะเอาไปได้สวิงฉมวกอวนสะดุ้งแห นะฮะ มีอะไรก็เอาไปจับปลานานาชนิดหลังจากเขื่อนอุบลรัตน์เขาปิดประตูระบายน้ำนะครับ
อืม
หนึ่งในชาวบ้านที่เอาแหมาหว่านจับปลารอบนี้เนี่ยบอกว่าทุกครั้งที่เขื่อนอุบลรัตน์เขาปิดประตูระบายน้ำก็จะเปิดให้คนเข้ามาจับปลาใช่ไหมพี่แป๊ะเคยไปจับกับเขาไหมเนี่ย
ครับ โอ้นี่ตัวใหญ่ไงนี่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 อันนี้
อื้อฮือตัวใหญ่
ปลาอะไรชะโด
อันนี้อะไรชะโดป่ะ
จริง
น่าจะเป็นชะโด
โอ
อืม
ใช่ไหม
้ คางดำมีไหมหมอ
ปลาหมอคางดำคงไม่น่าจะมีมั้งนะเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะนี่ถือว่าเป็นเขื่อนใหญ่
<laughs> เออ อันนี้ปรากฏ
ใช่ไหม
อืม
ปรากฏว่า
เป็นปลา <chuckles>
เป็นปลา
อันนั้นปลาตะเพียน
ครับ
อ่ามีปลาอะไรอีก อันนี้ปลาอะไรพี่แป๊ะ
อืม
ถ้าปลา
ปลาใหญ่กันแล้วกันอ่ะมันตัวมันใหญ่อ่า
อ่าแต่ข้างล่างปลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัน
<chuckles> เรียกไม่ถูก
<laughs> เออ
นี้ก็ปลาเล็กกันแล้วกันถ้า
อันนี้ปลาเล็ก
เออ
อย่างนั้นนะ
ปลาเล็กอ่าครับ
ปลาเล็ก เมื่อกี้ปลาใหญ่
อ่าอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชะโด
ครับ ปลาบูอันนี้บูบู
เราจะเห็นชะโดเยอะนะครับ
อืม
ครับ
รอบนี้เนี่ยจับบางคนก็จับได้เป็นสิบกิโลเอามีปลาสร้อยด้วยปลาชะโดเห็นไหม ปลากดคังปลากระสูบนี่หน้าตาเป็นยังไงนี่ไม่ทราบเหมือนกันคุณธนพร สุรดนัยครับเป็นพ่อค้าก็มารับซื้อปลาชะโดปลากดคังนะครับบอกแต่ละครั้งเขื่อนอุบลรัตน์เขาเปิดให้ประชาชนมาจับปลาก็จะมารอซื้ออย่างนี้แหละ ได้มาบางทีไปซื้อปลาชะโดก็ได้กิโลกรัมละห้าสิบบาท ไปขายต่อให้กับแม่ค้าก็เอาไปทำปลาส้มปลาชะโดครับปลากดคังนี้เขาขายกิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบคุณผู้ชม
นี่ปลาอะไร โอ้นี่ชะโดนี่ชะโดเลยเนี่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 ยแหละชะโดเลย
โอ้ตัวย้ายใหญ่ อืม
อันนี้ชะโดไหม
ใช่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 
เอาอีกคนหนึ่งคุณพิกุลดาบุตรนะครับเดินทางมากับครอบครัวรอบแรกรอบนี้ที่มานะครับน้องชายก็ชวนมาจับปลาก็มากับเขาด้วยเขื่อนเขาปิดประตูให้คนมาจับก็ ก็มาจับกับเขาน้องมาพี่สาวก็มาด้วยนะครับปลาเล็กปลาน้อยได้หลายชนิด ได้ปลาคังน้ำหนักเป็นสิบกิโลอ่ะ
ครับ
อืม
อ๋อน้องชายเก่งเหมือนกันนะ
อืม
อ่าเนี่ยฮะก็เป็นบรรยากาศมาให้ดูครับจากที่ประตูเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เออนี่บางส่วนก็เอาไปกินนะ
ครับ
บางส่วนเอาไปขายต่อได้นะ
อ่า
จับตัว
ก็
อ่า
ใหญ่ ๆแบบนี้ไป
ปลาคัง
บางคนก็ไปรับซื้อไปขายที่ตลาดก็มีบ
ขายเลย ค่
ลว
าง
ะ
กจิ้มฮะปลาคังลวกจิ้ม
คน
โอ้โฮหิวเลย
อ่า
<chuckles>